เราเกริ่นกันไว้นะครับว่าในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนั้นเนี่ยในการลงทุนของหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราจะมักพูดถึงเรื่องของพลังงานนะฮะเราจะมักพูดถึงเรื่องของการคมนาคมขนส่ง แต่สิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้นะครับก็คือในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล จริง ๆ ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปในช่วงเวลาประมาณเกือบ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะสมัยที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยเราจะทราบว่าจะมีโครงการหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อี อี ซี นะครับหรือว่าระเบียงเขตเศรษฐกิจภาคตะวันออก ซึ่งจะมีทั้ง อี อี ซี และ อี อี ซี ไอ ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเรานับมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลของไทยเป็นอย่างไร และทำไมเราต้องมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล วันนี้เราจะมาพูดคุยกับทางดรอังคนางค์ ชากีร่าบำรุงสรณ์ครับหรือว่าคุณชากีร่านะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท REGEN Smart City ประเทศไทยจำกัดครับสวัสดีครับคุณชากีร่าครับ
สวัสดีค่ะ
แหมวันนี้คุยแบบสบายๆเป็นแบบเรื่องแนวเศรษฐกิจ มันจะไม่เหมือนเรื่องเรื่องก่อนๆนะที่แบบเราต้องแบบไล่ไล่ฟันกันยับเลยเรื่องการเมือง
ยินดี การเมือง
<laughs> เรามาคุยกันเรื่องนี้หน่อยครับถามถามนิดนึงครับว่าทำไมเราถึงเราทำไมประเทศไทยเราถึงต้องให้ความสำคัญกับโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลมากขึ้นครับคุณชากิราครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ เพราะว่าคือประเทศไทยอะค่ะต้องถึงเวลาที่จะต้องยกระดับให้ทันใจค่ะแล้วเรื่องของดิจิทัลเนี่ยมันทำให้โครงสร้างพื้นฐานนะคะ
โอ้
ในปัจจุบันเนี่ยคือต้องบอกว่าโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยสำหรับทางบ้านอะนะคะ คือเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะที่ทำให้เราสะดวกสบายในการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็ดำรงชีวิตแล้วก็ในเรื่องของการทำงานด้วย ทีนี้ในเรื่องของดิจิทัลเนี่ยในวันนี้ทุกคนก็ เชื่อว่าเข้าใจแล้วก็ให้ความสำคัญเรื่องของดิจิทัลเป็นอย่างดีค่ะ แต่ว่าในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะในเรื่องของการทำงานและการใช้ชีวิตเนี่ยค่ะดิจิทัลเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันรวดเร็วมากขึ้น และที่สำคัญนะนอกจากความรวดเร็วอะค่ะมันได้ข้อมูล ค่ะซึ่งไอ้ข้อมูลตรงนี้แหละค่ะที่จะทำให้ทุกอย่างค่ะถูกประเมินแล้วก็ถูกวิเคราะห์
อืม
แล้วก็นำมาบริหารจัดการได้ก็แล้วก็แก้ไขได้ตรงปัญหามากขึ้น
โอ้โหแสดงว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของ next step infrastructure ไปแล้วนะเนี่ยเท่ากับว่าตอนนี้ถ้าถ้าจากสิ่งที่คุณชากิร่ามองมองมาจากทางในแววตาของในมุมของนักธุรกิจเนี่ยและมองมาถึงการลงทุนด้าน infrastructure ที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัลเนี่ยมองว่าประเทศไทยเราเรามีความสามารถที่จะแข่งกับต่างประเทศได้มากน้อยขนาดไหนครับเพราะตัวนี้ถ้าเรามองเนี่ยโอ้โหเวียดนามเขาก็ไปไกลนะสิงคโปร์เนี่ยผมกลับมาล่าสุดเนี่ยคือเขาก็วางทุกอย่างไว้ไว้พร้อมแล้ว
ค่ะ
การแข่งขันของไทยเนี่ยเรามีโอกาสที่จะตามประเทศเหล่านี้ทันไหมครับ
เออเชื่อว่าเรามีศักยภาพนะคะ ถ้าเราตระหนักในวันนี้นะคะ เชื่อว่าเราทันค่ะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกอยู่แล้ว จริงๆคนไทยเป็นคนเก่งค่ะ แต่แค่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องมีความสามัคคีและเราก็ต้องให้ความสำคัญถูกจุดค่ะ บางอย่างเนี่ยมันอาจจะมันมันอาจจะน่าสนใจแล้วก็สนุกน่าติดตามค่ะ แต่เรื่องของดิจิตอลเนี่ยนอกจากดิจิตอลที่เป็นอินเทอร์เน็ตมาให้ดูในเรื่องของ entertainment เนี่ยอยากจะให้ความสำคัญเรื่องของดิจิทัลในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของความเป็นอยู่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ในเรื่องของเนี่ยถนนน้ำไฟต่างๆนะคะมัน มันวันนี้เรายกระดับเป็นดิจิทัลได้มากขึ้น
อืม
ใช้ ซอฟต์แวร์ในการสื่อสารให้มันส่งสัญญาณแล้วได้ข้อมูลให้ทุกอย่างมัน real time มากขึ้นประหยัดพลังงานมากขึ้นหรือว่าบริหารจัดสรรได้ได้ได้ง่ายขึ้น
โอ้โห ลองยกตัวอย่างได้ไหมครับ อย่างโครงการที่คุณชากิราได้มีการได้มีการทำเป็น sandbox ไปแล้วเนี่ยในเรื่องของการทำ digital infrastructure เนี่ยเราทำอะไรไปแล้วบ้างในพื้นที่ไหนบ้างครับ
ก็อย่างเช่นนะคะถ้าเป็นในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่า Smart Energy ค่ะเรื่องของพลังงานอัจฉริยะค่ะเราก็ใช้ระบบซอฟต์แวร์นะคะแล้วก็ในส่วนของระบบสื่อสารค่ะควบคุมให้อุปกรณ์แสงสว่างค่ะสามารถที่จะทำงานค่ะได้
อ่าครับ
ตรงเวลาตามที่เราควบคุมนะคะแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันควบคุมง่ายขึ้นประหยัดประหยัดพลังงานมากขึ้นค่ะแล้วก็ในส่วนของระบบ ไอ โอ ที ค่ะที่จะเป็น แพลตฟอร์มนะคะซอฟต์แวร์ที่ควบคุมตัวอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับชุมชนนั้นๆค่ะให้ เร็วขึ้นสะดวกขึ้นบริหารจัดสรรได้ง่ายขึ้นวางแผนการซ่อมบำรุงได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็อีกโครงการหนึ่งจริงๆมีหลายโครงการมากนะคะที่ได้มีโอกาสได้ทำนะคะก็จะเป็นในส่วนของเอ่อโรงเรียนอัจฉริยะค่ะ Smart School ค่ะ
ครับ อืม ยังไงครับยังไงฮะ
ค่ะซึ่งเป็นโครงการที่จริงๆใช้งบประมาณไม่เยอะไม่ใหญ่ค่ะแต่ว่าเป็นโครงการที่เราภูมิใจค่ะเป็นการที่วางในเรื่องของระบบซอฟต์แวร์ค่ะระบบดิจิตอลนะคะในการ เป็น Access Control ละค่ะการเข้าออกค่ะของเด็กเล็กนะคะค่ะที่จะทำให้ เสริมสร้างนะคะความปลอดภัยของนักเรียนในโรงเรียนค่ะ
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้เรามองว่ามันเป็นการวางโครงสร้างพื้นฐานมากกว่าดิจิทัลและมากกว่าอุปกรณ์แต่ว่าเรากำลังวางโครงสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านบุคลากรนะคะก็คือทำให้เด็กๆเนี่ยเติบโตมาพร้อมกับการรับรู้ในเรื่องของอุปกรณ์ดิจิทัลนะว่าช่วยทำให้เขาเนี่ยสะดวกสบายทำให้เขารู้สึกปลอดภัยค่ะทำให้เขาได้ใกล้ชิดกับผู้ปกครองได้มากขึ้น
แสดงว่าในข้อดีของการที่เราเริ่มที่จะเรียนรู้เรื่องของ Digital Infrastructure เนี่ยคุณชากิร่ามองว่าอะไรที่เป็นข้อดีที่ทำให้การที่การเข้ามาของ Digital Infrastructure เนี่ยข้อดีของมันคืออะไรครับ
ข้อดีของมันคือ real time ค่ะคือรวดเร็ว
ก็คือเราสามารถดูข้อมูลณตรงนั้นแก้ปัญหาณตรงนั้นได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะควบคุมมันได้ได้ทันใจได้เร็วมากขึ้นแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่สำคัญด้วยก็คือในเรื่องของข้อมูลที่ได้ค่ะจากปกติเนี่ยที่เราอาจจะใช้ เขาเรียกว่าอุปกรณ์โครงสร้างพื้นฐานทั่วไปเนี่ยค่ะแต่พอเรามีระบบดิจิทัลเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสั่งการไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่ได้จากการใช้อุปกรณ์ตรงนั้นเราสามารถหยิบยกมาต่อยอดแล้วก็วางแผนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้มันยกระดับยกศักยภาพไปมากขึ้นได้อีก
โอ้แสดงว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคุณผู้ชมคือปกติเนี่ยเราปกติเนี่ยเวลาเวลาผมปูคำถามเนี่ยผมจะไม่ปูคำถามที่มันนานขนาดนี้นะแต่แต่ต้องเข้าใจว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับสังคมไทยนะฮะบางทีเนี่ยอย่างคุณชได้พูด ไอ โอ ที เนี่ยคือมันเป็นอุปกรณ์ที่มันเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตและเราจะสั่งการที่ไหนอะไรก็ได้แต่เรื่องเนี้ย มันมีความนับวันเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลมันยิ่งมีความสำคัญและใกล้ตัวคนไทยมากขึ้นไหมครับคุณชากิรา
จริงๆแล้วมันมันใกล้ตัวมากขึ้นค่ะแต่ว่าในส่วนของการให้ความสำคัญในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันอาจจะยังไม่เท่ากันค่ะแล้วก็ในส่วนของการเข้าถึงค่ะอุปกรณ์
อ่า
ไอ โอ ที ของแต่ละชุมชนก็ไม่เหมือนกันด้วยเช่นกัน ค่ะ
แสดงว่าในการที่เราจะทำโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลเนี่ยเราอาจจะต้องลงไปสำรวจและตอบตัวเองให้ได้ก่อนไหมฮะว่าเราต้องการอะไรและค่อยไปหาอุปกรณ์ที่มันมีความสอดคล้องกับความต้องการและค่อยเอามา match กันประมาณนี้ไหมครับนี่คือเหมือนว่าวิธีการที่เราจะวางโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลครับคุณคุณชากิรา
ค่ะใช่ค่ะก็จริงๆแล้วอันนี้จะเป็นในเรื่องของการวางแผนการพัฒนาเมืองอัจฉริยะเลยค่ะ
อ่า
ซึ่งการพัฒนาเมืองอัจฉริยะเนี่ยเขาจะเริ่มจากการที่ศึกษา pain point ค่ะก็คือศึกษา จุดที่ต้องการแก้ไขของเมืองนั้นๆก่อนค่ะแล้วก็วางแผนนะคะว่าจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของเมืองเนี่ยโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยค่ะกับ โครงสร้างอะไรบ้างค่ะที่สามารถที่จะแก้ไขแล้วก็ตอบโจทย์ค่ะของเมืองนั้นๆได้ทันทีค่ะแล้วเมื่อวางโครงสร้างส่วนเล็กๆตรงนั้นไปแล้วค่ะก็สามารถที่จะวางแผนต่อยอด ได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเป็นทีละ step step ไป เอ่อสำหรับตัว Sakura เองค่ะมองว่าในส่วนของเทคโนโลยีค่ะมาพร้อมกับ Engineering ค่ะที่ถูกต้องการที่
อือ
คนที่วางแผนนะคะ รู้ถึงลักษณะของการวางแผนแล้วก็ วาง Engineering นะคะวิศวกรรมดีไซน์อะค่ะแล้ว
ครับ
ใช้ตัวซอฟต์แวร์ค่ะมาประสานกับวิศวกรรมตรงนี้นะคะก็จะทำให้การวางแผนการใช้อุปกรณ์นะคะกับสิ่งที่เราต้องการนะคะมันกระชับได้มากขึ้นค่ะในส่วนของตัวดิจิทัลเองอะค่ะคือถ้าในณวันนี้นะคะช่วงที่เริ่มต้นนะคะการที่เราจะต้องเรียนรู้กับดิจิทัลอะค่ะยังมองว่าเรายังต้องใช้เวลาพอสมควร
อืม
Smart City เป็นเกมยาว ค่ะ เราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้เทคโนโลยีนะคะ อีกพักหนึ่งค่ะ การที่เราจะต้องเออ วางวิสัยทัศน์ก่อนว่าเราจะพัฒนา Smart City แล้ว Smart City นั้นต้องใช้ระยะเวลาในการ สร้างเป็นระยะเวลานานค่ะ เราจะ มี ทัศนคติเชิงบวกค่ะ และเราก็จะสามารถที่วางแผนนะคะ ตั้งแต่ต้นจัดสรรงบประมาณนะคะ ควบคู่กับหลักวิศวกรรมค่ะ ให้ใช้ อุปกรณ์นะคะ ทั้งตัวฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์เองค่ะ ให้ประหยัดมากที่สุด
โอ้โห เท่ากับว่าเออผมชอบคำนี้นะ Smart City เป็นเกมยาว แล้ววันนี้อนาคตของ Smart City ของไทย เรามองยาวแบบนั้นไหมครับ
เรามองยาวค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้ว เรามีความเชื่อว่า Smart City ต้องเริ่มจาก Smart People ให้ได้ก่อน ซึ่งในวันนี้ เราต้องฮิต Smart City เออเราต้องฮิต Smart People ให้ได้ก่อน
โอ้โห
อ่ะในมุมนี้ ซึ่งจริงๆแล้วอะคำว่า Smart People คือแปลว่าคนเนี่ยจะต้องรู้วิธีการใช้เทคโนโลยีอ่ะแล้วต้องมีวิสัยทัศน์ ต้องมีความมุ่งมั่นในการที่จะวางแผนการพัฒนาเมืองอย่างจริงจัง
ท้ายที่สุดเนี่ยอยากจะฝากอะไรไหมครับว่า หลังจากนี้ต่อไป อนาคตของ Digital Infrastructure มันจะมีความสำคัญมากแค่ไหนในวันที่ทุกอย่างเนี่ยมันกำลังถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยีครับคุณชากิระ
อืมค่ะ ก็ในส่วนของตัว digital infrastructure นะคะ ถ้าเป็นส่วนของ ในส่วนของอุตสาหกรรมค่ะ ก็มองว่า มันไปได้ไกลพอสมควรนะคะ
ครับ
แล้วก็เพียงพอในการพัฒนา ประเทศด้านเศรษฐกิจค่ะ แต่ว่าในส่วนของของสังคมอะค่ะ อาจจะต้อง มีการเพิ่มการรับรู้ค่ะว่าในส่วนของ Smart City แล้วก็ Digital Infrastructure นะคะ มีความสำคัญค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของ ข้อมูลค่ะ ที่ประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีการ วางแผนในการทำข้อมูลของไม่ว่าจะเป็นระดับประเทศนะคะ ระดับจังหวัด ระดับชุมชนนะคะ ให้มากขึ้น
ครับ
ค่ะ แล้วที่สำคัญค่ะ ในเรื่องของ Cyber Security คือในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ คือในส่วนของการพัฒนาดิจิทัลนะคะ เทคโนโลยีซอฟต์แวร์พวกนี้ค่ะ มันก็เข้าถึงง่าย ข้อมูลที่ได้มามันก็รั่วไหลง่ายเช่นกัน
อ่า
ค่ะคือถ้าวันนี้เนี่ยประเทศไทยนะคะ
โอเค
เราให้ความสำคัญทั้งการพัฒนาดิจิทัลแล้ว Cyber Security ไปพร้อมกันนะคะ ข้อมูลที่ได้เนี่ยมันก็จะทำให้เรา เขาเรียกว่ารักษาความปลอดภัยของข้อมูลของประเทศ
ครับ
นะคะ เอ่อ เชื่อว่าถ้าในวันนี้เนี่ยนะคะ เราทุกคนนะคะให้ความสำคัญกับข้อมูลนะคะ
ครับ
มันก็น่าจะเป็นการป้องกันข้อมูลของประเทศที่จะรั่วไหลไปต่างประเทศ
โอ้โห
แล้วก็สร้างความปลอดภัยในระยะยาวได้
โอ้โห วันนี้ถือว่าเป็นการตอบคำถามได้อย่างตรงจุดและก็ตอบคำถามได้อย่างโอเคนะฮะ เราจะบอกว่านี่มันไม่ใช่เกมสั้นที่เราจะมองแค่ภายในวันนี้พรุ่งนี้นะครับ อย่างที่คุณชากิราบอกไปคือ Smart City เป็นเกมยาว และมันยาวมากพอที่ทำให้ประเทศเรานั้นมีอนาคตที่สดใสนั่นเองนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณไปอย่างสูงนะครับ ดรอังคนางค์ ชากิราบำรุงสรณ์ครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท REGEN Smart City ประเทศไทยจำกัดนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวลาไปด้วยกันเลยนะครับ พบกันได้ใหม่ครับ วันพรุ่งนี้ครับ จันทร์ถึงศุกร์ครับ ข่าวร้อนสนามเป้า คุยข่าวร้อนแบบเข้าใจง่าย ที่นี่ช่อง ห้ากดห้า นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมและคุณชากิราลาพร้อมกันที่กล้องกลางเลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ